กับบ่าวเบียร์พี่น้องผมได้หยังกินครับมื้อนี้
ได้ป่นกับต้มหางงัวครับ กับแจ่ว
แจ่วพริกแห้งในตำนาน
ครับ
ถ้วยนี่เดือนหนึ่งล่ะ
ครับ
ต้มส้มหางงัวต้มส้มหางงัวอืมไอ้ละกะป่นปลาขอใหญ่
ครับ
เนี่ยพระเขาพระเหมือนเดิมคือเก่าเพิ่นกระจกให้ไม่ออกเพิ่นดีดีเนาะเบียร์เนาะ
ครับครับ
เว้าเพื่อนว่าวัดบันไผ่กับวัดบันทางสร้างนี่โอ้ยเป็นที่เพิงของพวกบ่าวมีแล้วล่ะจักสิไปไสคันคิดหยังบ่ออกบอกวัดสร้างสร้างกับวัดบันไผ่แก้วเลยพี่น้องผมมาก่อนอื่นก็ต้องเดพระเขาพระอ่าเหมือนเดิมคือเก่านี่กินอยุดอนปูตาเนาะครับเนาะกินอยุดอนปูตาพี่น้องผมกับบ่าวเบียร์ของเฮาเอาเดี๋ยวขออนุญาตแต่งพระเขาอ่าแต่งพระเขาให้ปูก่อน
ครับ
บ้าโอ้เบียร์เจียวใส่น้ำให้ปูเนี่ยเบียร์
แจ่วใส่น้ำบ่
เจียวอยู่หมองไอ้จานเด้อ
ครับ
มันสิแค้นเด้นอกย่านปูแค้นโอ้มีผู้ใดมาไหว้คือบ่บอกเนี่ยว่ามีน้ำแดงไหมก็สิได้ซื้อน้ำแข็งมาไว้ให้น้ำแน่ซั่นตัวสิได้บอกว่าซื้อน้ำแข็งมาให้น้ำแน่ปูครับเอาลูกหลานเดี๋ยวถ้าเอาน้ำกับบ่าวเบียร์บ่าวเบียร์ไปเอาน้ำอยู่เด้อปูเด้อขอให้เชิญปูนิมนต์ปูมาเอาหยังอยากหยังกินเด้ออันนี้ผู้ใดมาถวายบ่าวมีกับบ่ฮู้ดอกแล้วใจใส่ศรัทธาเพิ่นได้กินน้ำแดงฟรีแล้วพี่น้องผม
เอาไว้ใส่บะหมี่
เอา เอาตั้งไว้ข้างกันนะครับมองหันอืมปูสองเถียงนี่เพิ่นเป็นเพิ่นเป็นพันธมิตรกันเพิ่นกินได้เยอะดอกอืมตั้งไว้มองข้างสร้างเฮานี่พี่พี่ข้างสร้างพี่นี่
นี่บ่ครับ
ครับนั่นละอืมไปเฮาไปกินไปสันเพิ่นกินแล้วปูกินแล้วเฮาก็กินบาดนี้พี่น้องใจดีดีไม่ออกวัดบัดต่างซากครับบันไพหลวงปู่หลวงพี่เด้อทั้งสองวัดบ้ามีขอบคุณหลายๆกับบ้าเบียร์เนาะครับเนาะไปขอย่ามใดก็ได้แนวมากินย่ามนั่นพี่น้องผมขาดนอสวรรค์ว่าเบียร์เอาลุยเลยเบียร์
ครับ ลุยเลยบ่ครับ
ลุยเลยครับผมอืมบ้าเบียร์ของเฮาสยางพี่น้อง
ครับ
สบายไปแปดอย่างเนาะครับบ้าเบียร์อืม
อืม
แก้ววะ
เมี่ยงดามครับ
หูมีเวลาพร้อมบ่ใส่เบิ่ง
อืมแม่นอยู่บ่ครับ
แม่นบ่ปลาคอใหญ่
บ่มีนะ
บ่มีเจ้าอยากจะกินปลาแดกตัวนี้
เออกินปลาแดกครับ
อืมกินปลาแดก ซุปหางงัวเบียร์ บ่กินจังไดเบิ่งพี่น้องเบิ่งความเข้มข้นของมัน เบิ่งความเข้มข้นของมัน พุ่นน่ะหยดติงๆอ่ะ ว้าว ว้าว
อืม งานนี้แซ่บครับ
มันต้องมีผู้ มันต้องมีผู้ถือเลขหรือผู้ใจบุญได้เบียร์นี่ แบบว่าเพิ่นถือเลขแล้วเพิ่นตั้งใจเพราะว่ามันหม้อบางใหญ่หนึ่งพี่น้องเพิ่นตักให้ซ้ำนี่ล่ะ แก้วนี่ตำนาน
ในห้องเจียวในตำนานนะ
อืมจัดไป อืม อืมรวด ค่อยๆลึดค่อยๆยำแล้วไหนแก้วว่าบอกแล้วแก้วมันแก้ว อ่ะ หาผักกลับดิ มันสิกินได้เบิ่นตัวยอดหมู่นี่ มันเป็นผักบ่พี่น้อง มันผักบ่หมู่นี่ กินได้บ่ได้วะพี่น้องบอกได้เลยกินได้บ่ได้นี่ เบียร์ย้อนนี่มันกินได้บ่วะ
กินได้ครับ ยอดกฐิน
นอนนี่แม่นี่แม่เขาเอิ้นอีหยังวะ ย้อนอีหยัง
จากเฮือนนะครับ
กินบ่ได้กินบ่ได้เขาบ่เคยกินแม่นบ่
บ่เคยกินครับ บ่มีสิกินมาครับ
คิวแล้วเบียร์ดมเบิ่งดู โอ้ยมันสิกินได้แนวนี่
หิว บักเทิมนะนี่
ต้นท่ามบ่ยัน
ต้นเทิมครับ
กินบ่ได้แม่นบ่
กินบ่ได้ครับมัน
เอาถิ่มซั่นน่ะ
ทาแผลได้อยู่ครับ
คิวครับเที่ยวสิเบียร์บ่วะ ล้างมือก่อน เออ เหยียบคอนลอนคันเบียร์บ่บอกกินดิบางหัน เหยียบคอนลอน โอ้ มาพี่น้องต่อ ต่อเบียร์เฮา
ครับ
โอ้อันนี้ยังกินได้บ่เย็น
อันนี้กินได้ผักเกษตรนะครับ
โอเคโอเคพี่น้องผม บ่หูแล้วค่อยๆกินไปเรื่อยๆแล้วเบียร์เฮา
ครับ
อืม ผักนางอ่างหญ้ามีเบิดพี่น้องผมอืม อืม กินไปเรื่อยๆแซ่บๆนัวๆ จัดไป อืม อืม ไข่อยู่ดีเนาะตุ่มเนาะแม่นบ่
ครับ
โพดใส่กับบ่มานำ เดี๋ยวมันกินหยอดเพิ่มหาเอ่ย
ครับ กินเข้าไปเป็นโรคกระเพาะเลยนะครับ
แม่นบ่
มันคอยสมานแผลยามเลือดออก
อ๋อตัวนี้เห็นบ่
ครับ
รู้สึกคือลมมากเดียว
อืม
แจ๋ว
แจ่วบ่ครับ
แจ๋วครับ
นัวดีเนาะครับนี่ครับ
อืมหอม
แต่ว่าป่นนี่ออกรสชาติจั่งใดบัดนี้ครับ
นี่บ่
ครับ
เจ๊น้อยเบื้องแน่นอนต้มหางงัวบ้าเบียว่าแซ่บแก้วบ้าเบียว่าดีเอาอย่าให้เพิ่นใส่หยังเพิ่มอยู่บ่คิดว่า
ใส่ชูรสครับ
<laughs> แซ่บสดกับสดเอา
ครับ
สดปน
ผมคุยเดะครับ
ทำยังไงเลย
อืม
ก็แซ่บนี่แหละกินปลาแดกอ่ะกินปลาแดกอืมโอ้แซ่บว่ะเจ๊น้อยเฮ็ดป่นมาหลายๆเลยแหละคือเจ้าต้องให้มันได้ feel นี่ texture อ่าของการกินแบบนี้แล้วก็ความเข้มข้นให้ได้แนวนี้สายต่างล่างบ่เอาเจ้าผ่านเจ้าไปเฮ็ดขายใส่ในประเทศต่างประเทศเจ้าขายได้เบิดนี่ต้มหางงัวแบบนี้
สุดยอดเลยครับต้มหางงัว
ป่นแบบนี้อืมแล้วก็เอาไปวัดคู่มือพร้อมเด้อแบบนี้เอาไปวัดคู่มือพร้อม
ต้มหางงัวแฮ่งแซ่บ
อืมไม่ออกว่ามันไผมันบอกว่าอีหน่อยมันต้มแซ่บที่ว่าซั่นโอ้สุดยอดบ่เสียข่อยบ่เสียแล้วกันบ่เอาไปให้ข่อยกินเบิ่งว่าซั่นไม่ออกเพิ่นก็ตักให้อืมบ้ามีสิบ้าไปยืมเงินเด้บานไปยืมเงินปู่รุ่น
เยี่ยม บ่
อืมเที่ยได้จักห้าร้อยได้ได้พันหนึ่งเฮามาแบ่งกันผู้ละห้าร้อยคันได้ห้าร้อยเฮาสิให้เบียร์สองร้อยบ้ามีเอาไว้สามร้อย
ผมมันสิมีเงินไปใช้เขานะครับ
เบียร์บ่ฮู้บ่
บ่รู้ครับ
ยืมเงินพระซ้ำขอได้
บ่
เพิ่นบ่กล้าทวงเฮาดอก
ครับ
ครับยืมได้ซ้ำขอได้ก็แล้วกันนะ
โอ้
กินกินห้อง
กินผักมันน่าแซ่บนะครับ
ไปขอของหวานผมต่อไป
อืม
ขอของหวานมากิน มามาในอันคือห้องในอันแห้งๆอยู่นี่ อยากให้ในอันมาบอกคำคมให้บ้าเบียร์ฟัง
ไปนอนโรงบาลนั่นล่ะครับ จั่ง อั่น สิเซาเหล้าได้
เนาะ ว่าไม่ต้องบานมาแล้วเด้อ
บ่แล้วบ่ครับ
ว้าว ก็มาหัวคือแซ่บเลยว่ะ
อืมแล้วบ่ครับ
เออว่ะฮะเด็ดว่ะกินเบิดจะเบียร์
กินมั่งเด้บ่าวมี
ฮะ
มันได้หลายไหม
อันไหน
อืม
เนาะ ครับแต่ว่าเพิ่นใจดีเพิ่นให้มากเอาละ บน อันไปว่างหันกินบ่ได้หรอกดิ
ครับ
เอาขึ้นเหม็นขี้จังสิ
กินหยังครับ
คือจังขี้เกียจขออภัยครับ ยำชีขี้เกียจ ขอบคุณทุกแรงทุกทรัพย์ทุกการติดการตามเหมือนเดิมก็พี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองนะครับมากับบ้าเบียร์ใบงามๆนะพี่น้องเนาะ เออฮักน้อยๆฮักโดนๆเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อไอ้เราแลนายไอ้นี่เวียดวิพันธ์ไอ้ท้องปานตะโพไอ้ ลุงเขียว ไอ้อารัน ไอ้อารันกล้วยจาก ไอ้ ชิน ชิน ไอ้ชินเท่นหั่งนี่แหละผู้หนึ่งเป็นภาษาอังกฤษน่ะ อืม แล้วไอ้ถือกล่องประคองชีวิตไอ้บรรจงไอ้อีหยังบ้ามีไอ้บ่บาดบ่ไหวดอกมากินมาอย่างมาแซ่บ ล่มคือมาแห้งเดี๋ยวมาแซ่บมานัวน้ำกันครับเอาซ้ำนี่พี่น้องขอบคุณครับ เฮ้ย